สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้นะครับผมมา งานสีดำนะครับที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เลยมาแวะหา ทีมงานนะครับบ้านดงเรือง นะครับผมจังหวัด อุดรธานีนะครับก็ มาอยู่เรื่อยๆครับพอดีมันผ่านมาทางนี้ก็เลยต้องมาแวะ นะครับไม่แวะก็จะกระไรอยู่นะครับเนาะเพราะว่าท่านก็ ติดตามคลิปเป็นประจำไปต่อที่ไหนท่านรู้หมดเลยนะครับ อ่ะก็เลยต้องมาแวะครับวันนี้นะครับ นกก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าได้ออกต่อหรือเปล่า นะครับไม่ทราบนะครับ อ่าดูจากใบไม้นะครับ ก็จะออกอยู่แหละแต่ว่านานแล้วครับ เริ่มเหลืองเริ่มอะไรแล้ว นะครับเนาะท่านไป อ่าเลี้ยงควายครับเดี๋ยวก็คงขึ้นมาครับผม แนวรอสักหน่อยครับพี่น้องครับ อ่า ยังไงบ้างท่านนกท่านนั้น ถ่ายขนเสร็จหรือยังนะครับเป็นรอบแรกหรือรอบสองนะครับของปีนะครับก็ไม่ทราบ นะครับ อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอ สักหน่อยครับพี่น้องครับ โอ้ สวัสดีครับมาแล้วครับอาจารย์ใหญ่นะครับผมอ่าเลี้ยง อ่า อ่าบัฟฟาโลนะครับผมวันนี้ <laughs> เพิ่งมา โอ้โห มาแล้วครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าตอนนี้ ได้ออกต่อนกได้อะไรหรือยังนะครับ
ตายสามสี่ตัว
ครับก็เนี่ยแหละครับผมพ่อกล้องสวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้ สบายดีพ่อ
ครับ
โอ้ได้ต่อนกมาช่วงนี้
ไม่ค่อยได้ไปหรอกไม่ได้ไปโดนหรอก
ครับ ติดภารกิจเนาะพ่อกล้องเนาะแล้วก็นกต่อถ่ายขนไหมพ่อ
ครับข้าเฮ็ด แต่ว่าไทยไทยหัวจะเต็มเนี่ยทั้งตัว
อ๋อครับ เพิ่งเตรียมเพราะว่ามัน อ่านกนี่ถ่ายรอบแรกหรือไอ้ช่วงแรกหรือช่วงที่สองเยอะพ่อ
รอดแรกแล้วเนี่ย
ช่วงแรกเลยใช่ไหมพ่อ
ครับรอดแรกนี่นี่
ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับถ้าถ่ายช่วงไอ้ล็อตแรกก็จะ ได้เล่นเร็วหน่อยนี่ใส่กับข้าว นี่พอดีนะครับผมโอ้โหเห็นว่าหน้าร้อนเมื่อกี้ก็เอาการอยู่เหมือนกัน
ครับโอ้ยตายไร
ครับ
ของลูกพี่ก็ตายตัวหนึ่งสองตัวตายเป็นสิบปุ่นที่หุ่นของลูกพี่อบต
ครับ ครับ ตายไม่ทราบสาเหตุเนาะพ่อกล้องเนาะ
ครับอ้วนๆลูกก็ตายเลยนี่
อืม
นกอุดรธนามไม้ไม่ได้ตัวเก่งทำตายวัด
ครับ น้ำก็ไม่ได้ขาดใช่ไหมพ่อกล้อง
ครับบ่น้ำเต็มเนี่ยก็เต็มเต็มเนี่ยนะกลับมา
ครับ
มาเบิ่งเอ้าตายแล้ว
อืมครับนี่แหละครับเราจะต้องช่วยกันแก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะหน้าร้อนนี่นะครับเอ่อมันอาจจะ ไม่กินข้าวกินน้ำอะไรครับมันร้อนเกินนะครับพี่น้องครับ นะเพราะว่าบางทีเราเราเราแขวนไว้บางทีนี่คือ อากาศมันไม่มันไม่ดีเนาะพ่อกล้องเนาะมันไม่ถ่ายเท
ครับ
นะครับของผมนี่ได้ฉีดนั่นเลยนะครับเปิดน้ำฉีดให้เลยนะ
มันเป็น ฉีดคู่มือกันเลยนี่
ครับ
ย่ำเที่ยงพักเที่ยงเห็นงานมากมัน
ครับ อ่าไม่งั้นไม่ไหวครับพี่น้องครับ
มันบ่ค่อยได้ไปเลยเฮ็ดอัน ไปเฮ็ดบ้านลูกสาวของแต่แล้ว
อ๋อครับครับแน่ต้องต่อพ่อนี่ใช่ไหม
พูดอยู่
อ่า
เดี๋ยวนี้แหละพูดที่หน้าบ้านตัวนึง
ครับ
ตัวนึง
อืม
สองเหลือเหลือสองตัวเท่าไหร่ทุนนั้นมีแต่นก
เห็นว่า ครับ มีแต่นกใหม่เนาะ
แต่นกแอบ
ครับโอ้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ อ๋อ อันนี้ก็กรงรวมนะกรงรวมมีกี่ตัวแล้วพ่อ
สาม
สามตัว
นกอุดรเบิดเลยเนี่ย
อ่า ผมได้ไปต่อแถวสนามม้า ได้ดูอยู่เนาะ
ครับเห็นอยู่
เป็นยังไงนกบ่อนี้ผ่านไหมพ่อ
โอ้ท่าน ลูกน้องให้ลูกน้องไปสองตัวพานทั้งสองตัวเลยล่ะลูกน้องมันหันเห็นไหมมันได้นกหลายตัวเลยล่ะ
อื ม ครับ คือนกสนามม้าตรงที่ผมไปไหม
นกกัน ว่าท่านถึงสนามมาเนี่ยนกอยู่ว่างกัน ดอนเสียดีไหม
อ
สนามดอนืเสียนี่ก้อนที่ฮอดสนามมา
มครับแล้วสนามม้าไปสักครั้งหรือยังเข้าไปถึงจุดมันหรือยังตรงสนามแข่ง
โอ้ย ไปไปจอดอยู่ในหันเลยเหรอ
โอ
เสี้ยน้แรกได้หลายตัว
โอ้
สนามมา
อาจารย์แรกอ่ะ ไปต่อไหมช่วงนี้หรือยุ่งเหมือนกันอาจารย์แรก
มาเฮ็ดบ้านไฟหัวจะว่าไปเฮ็ดอู่รถเขามาเฮ็ดบ้านไฟมือหนึ่งเฮ็ดห้อง้
โอ ครับครับครับ
โทรไปหามันนั้นว่าไปเฮ็ดงานดูว่าซั่น
อ่าไหนล่ะเหลือตัวไหนล่ะทีนี้จะเล่นยังไงเห็นว่านกต่อก็ไปเหมือนกัน
ไปเหรียญสอง
เจ้าอะไรนะเจ้า
ดอนแก้ว
เจ้าดอนแก้วครับพี่น้องครับ
เหรียญนี่ได้เหรียญบักสองกูกับบัก สองยินอยู่หน้าบ้าน
อ๋ออ๋อทองอินจากพ่อทรายไหม
ครับ
<laughs> ไหนล่ะตัวสองกุกว่ามาดูหน่อย
โอ้เขา
ชมหน่อยนะครับ
เขาเขาเขามาวนสื่อดูแล้ว
อ่าครับเพราะว่าจะดูว่านกสองกุกจะดูสนับปีกอะนะครับว่ามันยาวอย่างนกหนึ่งกุกเห็นบ่อยแล้วครับ
ยังมาขายเสีย
<laughs> ขอชมนกสองกุกบ้าง นะครับอันนี้ก็มา
ได้มาบน สี่หาตัวหมดใต้สนามมาไปผมไปหมดนั้น
ครับ
ไปมือเดียวได้สามตัวหมดนั้น
โอ้เนี่ยพ่อแขวนตรงนี้ได้ไหมครับ นี่ เนี่ยครับดูนะครับ
นี่กำลังไทยไทยกำลังเตรียม
อ่า ตัวนี้ใช่ไหมครับกี่ตัวแล้วเฉลยมันเนี่ย
โอ้ยเก้าแล้วอีกตัวนึงแล้วเนี่ย
โอ้อีกหนึ่งตัวเข้าสู่นกต่อแน่นอน
<laughs> ครับ
เล่นดีไหมพ่อตัวที่เก้าเนี่ยนกเล่นดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีดี
ครับ
เดี๋ยวนี้มีขลุ่มขลุ่มหลายทำนี่เนี่ย
อืมตัวนี้มีคารม
ครับ ครับมีขัดมีตัวอาจารย์ว่าดีๆแล้ว
ครับ ฮะ
อาจารย์ตัวอาจารย์ว่าใจดีๆแล้ว
เหรอ
ครับสองคุกตัวนั้นแหละ
ตัวที่ผมมาดูแต่ก่อนนี่
ครับตัวผมเบื้องนี่
อ่าสรุปแล้วมันใช้ได้อยู่เนาะ
ครับ
ครับอืมเนี่ยครับมาดูอันนี้สองห้อยหรือสองเต็มพ่อ
หอย
อ่าสองห้อยตัวเล็กเลยนะพี่น้องครับ ทรงนิ้วหลอดเลยนะครับนี่ นกที่ไหนพ่อนกตัวนี้
นกเวลาเลาะส้นเฮี้ยนเลาะบ้านเสี้ยนแหลก
จำไม่ได้แล้ว
เลาะเฮี้ยนเสี้ยนแหลกนกตัวนี้
อืมครับนี่ นะครับเป็นสองห้อย สองเยอะกว่าหรือหนึ่งกุกเยอะกว่าพ่อ
สองเยอะหลาย
อืม ครับ นี่ครับดูสนับปีก ยาวเนาะเหมือนที่ผมทำคลิปมาครับพี่น้องครับ อ่าว่ามันจะมีส่วน นะครับในการดูเบื้องต้นนะครับสนับปีกนะครับ มันจะยาวครับพี่น้องครับนี่ด้านบนยาวเลยนะครับ อ๋อโอ้หน้ายังเป็นขนหลอดอยู่เลยพ่อ
นี่เอาไปก็ว่าเตียกเด้สัตว์คือก็มันมีนกเรียนเด้
<laughs> โดนบังคับใช่ไหมพ่อ
ว่านก็ไปว่านออกไปหน้าออกไปนั่น
อ๋อเมื่อวานออกอยู่
ครับ
ครับก็จัดเหมือนเดิม อ่า
แต่คือเขานกตัวนี้
ครับอืม ครับนี่แหละ เล่นตัวนี้นะตอนนี้นะครับเป็นนก
ครับก็บอก
ตัวเล็กๆเองนะครับ
ท่องอินนะ
ครับ อ่าเป็นนกพ่อทรายเดี๋ยวมาเอามาชมนะครับนกพ่อทรายนะครับ เนี่ยครับดูครับสนับปีกข้างล่างเห็นไหมครับฝั่งเนี้ยชัดเจนเลยยาวมากครับ อ่าเพราะว่า นกสองกุกนี่คือมันจะเป็นเหมือนที่ผมกำลังวิเคราะห์แหละครับพี่น้องครับเนี่ยฝั่งนี้เห็นชัดเจนนะครับ จะยาวจริงๆตรงนี้มันต้องสั้นนะ
มาหลังบ้านไม่เลยแต่หลังบ้าน
อ่าถ้าเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ ตัวนี้จะต้องสั้นแต่อันนี้ยาวเลยครับพี่น้องครับ
ว่านลุกขึ้นแล้ว
อ่าเอาเป็นว่ามันก็ผสมผสานกันนะครับถ้านกแบบนี้ก็จะดูยากนิดนึง นะครับถ้าสองห้อยนี่จะดูยากนิดนึงมันจะผสมผสานกันไป นะครับแต่ว่าสังเกตดีๆมันจะยาวเยอะกว่าสั้น นะครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็นนกต่อนะครับและอีกตัวเดียวครับก็จะก้าวเข้าสู่ การเป็น นกต่อนะครับ อ่า อันนี้นกนกพระทราย
ครับ
นะครับบ้าน ทองอินนะครับนะพ่อสมชายอะไรพี่น้องครับ เอา มายังไง พ่อไปเอามาตอนไหนนะไปเอามาตอนไหนนะนกของพ่อทราย
เมื่อบ่สองปีนี่ปีสามมาปีนี้ย่างปีสามเนี่ย
โอ้ครับ
ตัวอยู่น้ำเพิ่นมาได้สี่
ครับ เอาละครับ อืม อ่าเสียงเล็กนะครับ อืม เอาแล้วครับป่าแตกแล้วทีนี้ อืม
มีแต่สิววัดนี่พวกหัวตาหายเนี่ย
อ่า
เสียแหลกลงทุนขาหอดไก่เนาะนกตัวสิตายขาไก่เลย
<laughs>
เอาตับเอาตับให้กินเลย
ครับ เนี่ยครับ อ่าทั้งทั้งสองตัวนี่ยังเป็นขนหลอดทั้งคู่เลยนะครับนี่
ผม
เออ นกตัวนี้เสียงเล็กนี่เป็นขนหลอด ตรงไอ้ลายลายคอด้วยนะครับดิ ลายคอเม็ดขาวเห็นไหมพ่อเนาะฝั่งนี้เนาะใต้คางตรงนั้นนะครับ อ่า
จับเฉลยจะตัวงามด้วย
ดูครับ นี่นี่ครับดูครับสองตัวนี้อีกแล้วโอ้โห อ่า อืม ดูนกใหม่ครับ โอ้สามตัวนี้ใช้ได้ครับ
มันไม่แล้วสองสามปีแล้วเนี่ย
ฮะ
สองสามปีแล้ว
เอาเหลืออายุได้เลยเหรอพ่อ
ครับไม่ได้
ทำไมไม่เอาออกอ่ะ
โอ้จังสิเรียนตัวนี้มันหลายโพด
เออ <laughs> ต้องมาดูนะครับพี่น้องครับมาดูเอานะนี่ เออนกของท่านนี่ดีๆอาจจะมีนะครับนี่มาดูเอา
นี่มีแต่สามสี่ปีวัดของผม
นะครับ อ่า
ตัวนี้ร้านผมต่อได้อยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
นี่ต่อได้อยู่นี่แต่จีเตียงมาอยู่นี่มันมาอย่างไรบุเนี่ย
ครับ
บักเรียนหนังสือมันเอาพะเนียดมาข้างนี่มันได้อยู่นี่เนี่ย
ครับ อืมครับ อืม เจ้าข้อควายเอาแล้วครับ ตัวนั้นน่ะ อ่า โอ้โหสามตัวนี้เมื่อกี้นี่ใช้ได้เลยนะครับนกพ่อกล้อง อายุดีๆทั้งนั้นเลยเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ริ้ว อันนี้ริ้วตัวนี้
ฮะ
นกริ้วนก
ตันไหมพ่อ
ตัน
โอ้หลิวตันอาจจะได้ยากนิดนึงครับพี่น้องครับ อ่า แต่ไม่ยากเกินความสามารถหรอกนะพ่อเนาะ <laughs> นะครับอันนี้นกคุณพ่อสมชายนะครับผมบ้านทองอินเนาะ
ครับ
พ่อนี่ เป็นนกหนึ่งกุก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับตัว
น่า เห็นไหมครับดูสนับปีกก็รู้เลยครับสั้นๆใหญ่ๆครับ
โอ้มันนำลายตัวปีนี่ตัวไม้ปีนี่
นี่ ครับดูง่ายๆครับพี่น้องครับสนับปีกรู้เลยนะครับ นี่แหละ
เดี๋ยวจะปลดนกกันเชเลย
ไม่ต้องไปเดามากแล้วครับตอนนี้
เชเลยตัวนี้ไม่เบิ่ง
เราได้ ข้อมูลเสริมเดาขึ้นมาอีกครับ <laughs> ได้เดาน้อยลงครับจากก่อนนี่เดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เราก็ได้เดาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เนาะเอออันนี้นกที่มาจาก พ่อสมชายนะครับเนาะ โอ้โหตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเมื่อกี้นี่ เสียงอะไรก็ลืมนะเมื่อกี้นี่ นกอายุดีๆนะครับสามปีแล้วนะนกอ่ะ นะครับ นี่ครับนกไม่ได้เล่นครับนี่แหละถึงอายุเยอะก็ช่างครับพี่น้องครับเหมือนที่ผมพูดนะถ้าไม่เคยเข้าพะเนียด มันก็คือนกใหม่ครับนะ อย่างน้อยต้องได้เข้าพะเนียด นะครับแล้วนะครับจะห้าปีก็ช่างครับถ้าไม่เข้าพะเนียดก็คือนกใหม่ครับถ้าเอาไปฝึกนะ
โอ้ยเป็นห้องเนาะ
เออนะครับ ถ้าท่านใดสนใจมาดูเอาครับนกถ่ายขนจะสุดแล้วครับนี่นกล็อตแรกครับนี่
เป็นยังไงแบบนี้บ่หมุนเลย
ถ่ายล็อตแรกเลย อ่ะ
นี่จังได
อันนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้หลิวตัน นะครับ
หลุดมือ
เอาดีเหลือเกินครับ ก็สมชัย <laughs> อันนี้หลิวตัน นะครับมาดูโอ้โห สนับปีกเล็กมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยไปวิจารณ์วิเคราะห์กันอีกนะครับเรื่องสนับปีกของนกหลิวตัน นะครับ นี่ อ่า ดูเบื้องต้นครับพี่น้องครับอาจจะไม่ชัดเจนนะ อืม นี่หลิวตันนะครับ อ่า ตัวนี้กี่กุกพ่อ
เอ้ย นกกุกเดียว
อ่าเป็นนกหนึ่งกุกนะครับดูครับ ท่านบอกว่าเป็นนกหนึ่งกุกนะครับมาดูครับ อ่าดูสนับปีครับโอ้โห นะครับใหญ่ครับพี่น้องครับยาวก็จริงแต่ว่ามันใหญ่ครับ อ่า
อย่าบอกอย่าบอกลูก
นี่ ครับใหญ่ครับดูครับใหญ่
อย่าไปไกล
หนา นะครับ นี่นะครับอ่า มาดูเอาครับ ถ้าสนใจก็สามารถแบ่งได้เนาะพ่อกล้องเนาะเพราะว่ามันเยอะครับ ปีนี้ก็ต่ออีกอะครับพี่น้องครับก็ได้อีกอะคอยดูนะครับ อ่า ค่อยมาดูเอาครับแต่ว่าจะเหนียวนิดนึงครับ นกว่าเหนียวแล้วนี่เจอพ่อกล้องเข้าไปเหนียวกว่านกอะไรพ่อนี่
นกนี่ไรเชเล่ตัวนี้
ฮะ
เชเล่ตัวนี้ได้ว่าง เกี่ยวเขาแล้ว
อืม
งามมาเบิ่งเลยอาจารย์
เป็นนกหนึ่งกุกเลยพ่อ
ครับ
หนึ่งหนึ่งไหม ได้ยินเสียงขันแล้วเนาะ
โอ้ยคู่แล้ว
โอ้
เนี่ยคู่แล้ว
ครับเฉลย
นกว่านกว่าเป็นตัวได้นี่ไปได้มาเขาบ่น
โอ้ เฉลยของของตัวไหนนะ
เจ้าว่า จดยันมาคู่นี่แล้วเขาบอกสองคู่นี่
โอ้เอาเอาเอาห้อยนิดนึงครับพี่น้องครับเพราะว่ามันอยู่ต่ำมันจะดูยาก
ครับ
โอ้ เฉลยเจ้าเจ้าสอง
ก็สองกุก
ครับผม อ่านี่
เดี๋ยวมาท่านโดดไม่คู่ไหมเนี่ย
ครับ
เม็ดข้อก็ดีเด้ผมว่าห่วย
ครับ
มันอยู่บ่เป็นตัวนี่นกนี่นก
อืม
บ่เก่งเขาจะ
ครับผม อ่า นี่ โอ้ตานี่ ตาสวดมากครับนกตานูนครับ อ่า สปีกแบบสั้นๆดูง่ายๆเลยครับนี่ อ่า พ่อไปได้ยินเหรอหรือว่ายังไงนกตัวนี้
ลูกพี่บอกนี่ลูกพี่ดึงนี่แหละ
อ่า
อาจารย์ใหญ่บอกว่านกสองกุ๊กห้างเห่าเลยแล้วไปผมเลยไป ไปวันนี้ได้มาเถาสู่ป่าว่ามิดแล้วบอกสองกุ๊กว่ามันแมน
อืม
มาหอดบ้านนี่มุเสามามาขันน้องเป็นนกกุ๊กเดียวมาแมนเด้อว่า
อ๋อ
ได้มายังมุเสาขันเลยได้มาแรงครับนี่แหละผมได้มา
ครับ แต่เป็นนกกุกเดียว
ครับ
ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีสองโผล่ออกมาก็ยัง
ตัวนั้นย่างอยู่สองกุ๊กลูกพี่ว่าย่างอยู่ท่าน
น่าเห็นไหมครับนี่
โมแมนโมแมนลูกพี่ว่า
ครับนี่ครับถ้าเราดูสนับปีกแล้วนี่คือมันจะรู้เลยครับมันจะเป็นนกสองกุกไม่ได้ครับนกเนี่ยเห็นไหมสนับปีกสั้นๆครับพี่น้องครับ อ่าสั้นๆหนาๆยิ่งแบบนี้ยิ่งยิ่งดูง่ายเลย นะครับ อ่าแบบตัวนั้นยังดูยากเลยครับเนี่ยตัวนั้นนะหนึ่งกุกตัวนั้นนะ นะครับยังแบบ ต้องใช้ประสบการณ์ในการดูนะครับแต่ถ้าแบบนี้จบข่าวเลย นะครับสำหรับ นกที่เป็นนกหนึ่งกุกครับดูปากครับปากก็จะกอดนะครับมีเปอร์เซ็นต์ปากกอดสูงมากครับนกที่เป็นนกหนึ่งกุกนะ อ่าอันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับ สำคัญจริงๆสวยครับตูดเหลืองเลยเนาะพ่อกล้องสีแดงครับแดงตูดเหลืองครับดูคามครับคามสวยๆเลยนะครับนกดู โอ้โห
ตัวนี้นี่กำเพีย
ครับ เท้ายังมีนั่นอยู่เนี่ยได้นานหรือยังนะพ่อประมาณ
เฮ้ยว่าง ต่อเฟี้ยงสีลมแล้วก็จะสู่ป่าผมไปนะ
อ๋อครับครับครับ
ต้องเรียนกุมภานี่แหละ
ครับ ดูครับ นะครับ แดงนะครับดูครับเม็ดพริกหรือสร้อยแดงนั่นแหละครับขึ้น แดงแป๊ดเลยครับแดงกว่านกต่ออีกนะครับ
ขนาดนกท่านเป็นสมบัติเลยเนี่ย
อ่า ครับ ตอนแรกได้มาดิ้นแต่ตอนนี้เริ่มอยู่แล้วใช่ไหมพ่อกล้อง
บ่บ่ค่อยดิ้น
ใช่ไหมพ่อ
ครับได้ได้มากเลย
อ่าเนี่ยครับนกแดงบางทีก็ไม่ดิ้นเสมอไปนะครับนกบาง
มันเขาจะมาหักวัง เขาไปสมปูนเนี่ยมันบ่ลึงมันบ่ลึงกับเขา
อ๋อตกใจคนครับตกใจครับอ่า
ตกใจคนบ่เคยเห็นหน้า
ครับแต่ว่าเรานี่เห็นไหมผมเข้ามาก็ไม่ค่อยดิ้นนะครับนกก็ถือว่า
นกชุดนี้ไล่ไล่ไล่กันจักตัววะ
อ่า
หนึ่ง สองสามสี่
ครับดูครับปีกมันไขว้สุดๆเลยครับนกตัวนี้
ห้าได้ได้ นกหกตัวได้ไล่กันบ่แค่จักตัว
อ๋อครับครับครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะมาแบ่งกับพวกกล้องนี่ก็จะเหนียวนิดนึงครับ คนเหนียวยิ่งกว่านกครับ แต่ก็ ค่อยๆตะล่อมเอาครับพี่น้องครับค่อยๆตะล่อมเอาก็ได้อยู่ท่านไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกครับอ่าเพราะว่า ต่อไปเนี่ยท่านก็จะต่อได้อีกทีนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับต้องปล่อยต้องแบ่งอีกแล้วล่ะครับผมมันไม่มีเวลา นะครับเพราะว่าถ้าเกิดนกเรามันไม่มันไม่ได้ฝึกมันก็คือนกใหม่อย่างนั้นแหละครับพี่น้องครับ นะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนใช่ไหมพ่อกล้อง
ครับ
มันเยอะเกินนะครับเนาะ
เรียนคู่โตแล้ว
อ่าเล่น
บ้านนี้นก
เล่นทุกตัวนะครับ
นกหน้าเทเรียนแล้ว
ฮะ
นกหน้าเทเรียนแล้ว
โอ้
เรียนนกไม้แล้วพี่
อันนี้คือ
นกเสียงไงเราตัวนี้
ตัวเสียงใหญ่กี่กุกนี่ตัวนี้
คู่เกี่ยว
อ่าโอ้โห
นกอยู่บ้าน เป็นตัวที่นี่ก็ได้
ครับ อืม
ได้มา
ครับ แต่มันจะดูยากนิดนึงเพราะว่ามันต่ำ
เฮา เฮาเลยแต่มาที่แรกนกตัวนี้
อืม ครับผมเอาขออนุญาต เอาขึ้นแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันต่ำไปมันก็ดูยาก นะครับ
โอ้ยผมมีเวลาทำความสะอาดค่าทำเฮ็ดแต่งาน
ครับครับ นี่ นกตัวนี้เหมือน ยังไงเนาะ คอมันเป็นเหมือนแบบ นั่นเข้ามานะครับอ่า อันนี้ หนึ่งตัวนะครับ อันนี้อะไรอีกพ่อนี่
อย่าบอกอย่าบอกเพชร
อันนี้คือ
ตัวนั้นละตัวคู่ตัวว่าให้อาจารย์ไปแล้วเนี่ยตัว้บกเลย
โอ ครับ
ปีนี้เสียบ
ปีนี้จะออกฝึกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นนก
หนึ่งคุก
หนึ่งกุกพี่น้องดูครับดูสนับปีกครับ
เขามาบ่นอย่างนี้นกตัวนี้ว่าให้เขา
อ่า ใหญ่มากๆกับนกตัวนี้นะนะครับดูครับ เห็นไหมครับอ่าผมพยายามจะถ่ายให้ท่านได้เรียนรู้นะครับเพราะว่าผมก็เชื่อว่านกท่านนั้นเยอะเหมือนกันแหละแต่ว่า บางคนไม่มีนกเยอะไงครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วยเห็นไหมครับสนับปีกใหญ่เนาะพอกล้องตัวนี้เนาะ
ครับ มีบักอ้างนี่มาแทนอยู่เลยเนี่ยอ้างสองตัวเนี่ย
ครับ เห็นไหม
ไปว่นอยู่เลยเนี่ย
หนึ่งกุกเนาะตัวนี้พ่อกล้อง
ครับ
ครับ นี่เห็นไหมครับนี่แหละ
หางกำลังที่สุดกำลังออกหาง
สวยครับนกตัวนี้แน่นดีใหญ่นะครับ นะ นี่หางก็เพิ่งออกนะครับ <laughs> อีกสักหน่อยครับอีกสักครึ่งเดือนนู่นแหละนะ
หางกำลังออก
เย็นๆครับหรือครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งเลยแหละนะครับถ้าหางประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ยังมีขนตรงขนบัวมันนะครับยังหลุดอยู่เมื่อกี้บินออกหลุดออกจากตัวอยู่นะครับ นี่ โอ้สวยๆครับ หลายๆตัวเลยนะครับ เอามาก็ดูไม่หมดหรอกครับจริงๆนะ
นี่ นี่ก็ได้ซี่เลยดิเนี่ย
ฮะ
ได้ซี่เลย
ไอ้เจ้าข้อควายเมื่อกี้นี่
ครับแพงไม่ค่อยเดี๋ยวไปนกได้ซี่
อ่า
สามสี่ตัวละไม่ค่อยได้ไป
ครับเป็นนกกี่กูกครับพ่อ
กูเกี่ยวมีอ่างความเลย
อ่า นกคู่อ่างอีก ครับดูดูไม่หมดครับวันนี้ <laughs> อ่า นี่ โอ้โหอันนี้สั้นครับพี่น้องครับ อันนี้สนับปีกหนึ่งกุกใช่ไหมพ่อสั้นเนาะ
ครับแล้วนกทางรถไฟ
ครับ
ได้นกทางรถไฟเบิดละ
อ่าสั้นปากใช่เลยครับนี่ปากนกหนึ่งกุกแบบนี้เลย นะครับนี่ ครับมันก็ได้ดูแล้วก็มันก็สนุกครับเวลาเราดูเป็นแล้วทีนี้เราก็ฝึกดูแล้วมัน มันเห็นแล้วมัน มันก็ชอบดูไปเรื่อยๆครับผมชอบวิเคราะห์ชอบเปรียบเทียบไปอีก นะครับเนาะ เฉลยสีแล้ว
ครับ
แต่ไม่ค่อยได้ออกนะครับ
ไม่ค่อยได้ออก
นี่สวยๆเลยครับพี่น้องครับ
เพราะว่านกตัวนี้หัวตะออกมาจากในบ้านได้เอาไว้ในเฮียนตลอด
อืมซ่อนไว้
ครับ
<laughs> นะเวลาผมจะมา บอกว่าจะมาหาเนี่ยก็คือเอานกไปซ่อนไว้ครับ วันนี้ไม่ได้บอกครับวันนี้แอบมาครับซ่อนไม่ทัน นะ <laughs> โอ้ตัวนี้สวยครับหัวมนกลมปากสั้น คอกิ่ว นะครับ
โอ้ยมีแต่นกว่าได้มามีแต่นกว่า เป็นตัวที่ผมได้มา
อืมโอ้โหตัวนี้ สวยนะครับ
เนี่ยตัวหนึ่ง
อ่า
สิวหัวตะหายเนี่ย
เออพ่อเห็นว่าเมื่อกี้มันเป็นสิวเยอะด้วยใช่ไหมพ่อ
เนี่ยเนี่ยหัวตะหายเนี่ยเบิ่งไล่ท่านเศร้าอยู่
อาจารย์แลกไปยังไงนะลงทุนอะไรนะพ่อ
ขาไก่ของนี่ละตัวหนึ่ง
ลงทุนค่าไก่ ไก่บ้านเนี่ยเพื่อที่จะเอา ตับ จะทำส้มตับไก่ ป้อนนก โอ้โห
หายแล้วเดี๋ยวนี้เอาไปต้อแล้วมันนั่นของแก
ครับ
เหยียบตายแล้วนกต้อแกตัวนั้น
โอ้โห ขนาดไม่ได้ขาดอะไรเลยนะครับนี่แหละครับมันร้อนครับพี่น้องครับบางที
บ่ ขนาดเจ๊ เจ๊เป็นคนขยันไทยน้ำแต่นี่สองมือแก้ไทยอันนี้ผมไม่ค่อยไทยดินี่
อืมครับ
ผมไม่ได้เอาสายยางฉีดฉีดฉีดออก
ครับอันนี้ก็ลงทุนไหมพ่อได้ลงทุนไหมตัวนี้
บ่ซื้อแล้วบ่กล้าขาหรอก
<laughs> เอาตับไก่มาเลยลงทุนแบบหนึ่งก็คือซื้อตามร้านเลย
ขาบ่ได้หรอก
อ่ะ
นี่มันอยู่สูงผุนนอนสูงผุน
<laughs> โอ้ แล้วครับส้มตับไก่นะครับผมแถวนี้ใช้กัน นะครับนี่ครับไหลครับไหลข้างซ้าย โอ้แต่ว่าดีขึ้นแล้วครับเดี๋ยวก็หายครับนี่แค่มันมันเหลือรอยคราบเดิมไม่เฉยครับพี่น้องครับ
หาวแล้ว หาวแล้ว
อ่า
นกบ่อเป็นต้อที่เขาบอกไปต้อได้หมดนั้น
ครับ
พอเช่นนกพอดีเขาว่าโอ้เป็นต้อดีนกบ่อนี่พูดได้
อ่านี่นี่ครับ ไปเหยียกหมดเลยครับฝั่งนี้มันเป็นรอยเดิมนะรอยนี้ไม่หายง่ายนะครับพี่น้องครับ
พูดแล้วท้ายคนหมดแล้ว
ครับไม่หายนะครับไม่หายง่ายนะ เวลามันอ่าโดนน้ำโดนอะไรก็คงจะเปียกแบบนี้อีกแล้วก็เปียกกว่าเพื่อนด้วยนะครับ เปียกแฉะเลยแหละเพราะว่ามันมีน้ำนะครับน้ำตานี่มันเหนียวครับพี่น้องครับน้ำตานกนี่ มีสิวด้วยนะครับเนี่ยตรงใต้คางครับ
อยู่นี่ตัวมันเรื่องนี่
นะ จะบีบหรือไม่บีบก็ได้ครับถ้าเป็นสิว อ่าแบบแบบหัวยังไม่สุกแบบนี้ นะครับหรือจะผ่าก็อยู่ที่เจ้าของนกนะครับ แต่ถ้าไม่บีบก็ไม่เป็นไรครับถ้าสิวแบบนี้แต่ถ้าเป็นสิวเม็ดขาวๆนี่นะครับ จะต้องบีบออกครับ นะเดี๋ยวอันนี้มันก็หลุดเองครับเดี๋ยวสักหน่อยมันหลุดเองมันสุกครับ เออ ตัวไหนอีกแล้วนี่ เอาอดได้ไหมทีนี้ โอ้สามตัวเลยครับพี่น้องครับ เออ
มีอ่างแต่นั้น
มีตัวหนึ่งคูขัดขัดยังไงไม่รู้นะครับคงจะไม่ดีอะมั้งพ่อกล้องเนาะไอตัวคูขัดขัดดีเนาะ <laughs> หัวเราะเลยครับพี่น้องครับ เออ เออ โอ้โห นกกำลังขึ้นครับช่วงนี้
กำลัง
ครับนกกำลังคึกครับอ่านกใกล้จะเต็มแล้วครับ
กำลังสิเต็มแล้วกำลังขึ้นแล้ว
อือหือ เอามามาแล้วครับทีนี้เว้ย
เอ้ ย
เอาแล้วครับดีแล้วครับตัวอันตรายครับ
บักฮาเนี่ย
นะครับต่อดิน <laughs> โดนแล้วครับทีนี้ ไซบีเรียด้วยครับเมื่อกี้นี่
ไก่มุนหมดแล้วมันอะไรยองอ่ะ ตื่นมาตื่นเอาลงทุน
โอ้ ตัวนี้มันคูขัดคูขวางนะเพราะมันไม่ค่อยดีนะนกตัวนี้นะใช่ไหม <laughs> กูอ่างครับกูอ่าง นะครับนี่ก็คือเป็นประเด็นอยู่นะครับเมื่อกี้นี่หน้าร้อนนะครับ นกรู้สึกว่าจะเป็นสิวเยอะ
ครับ
ครับ
เป็นเบิด
อ่า
เป็นเบิดนี่
ครับ
เป็นเบิดแถบเลย
นี่แหละ ต่อไปเราต้องระบายความร้อนดีๆครับพี่น้องครับนะจะต้องแขวนไว้ตรงที่มันไม่โดนแดดมาก นะครับช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับ
ตัวนี้ก็หัวตะหายเนี่ย
อืม
นี่นกสนามมา
ครับอ๋อนี่นกสนามม้า
ครับใกล้ๆสนามมาแล้ว
ส้มตับไก่อีกแล้วอันนี้ ป้อน ยังไงพ่อการป้อนตัวตัวหนึ่งนี่ให้กินกี่ครั้งเนี่ย
ไว้ใส่สามตอนนี่แหละตอน
อ๋อ
ว่าคำมันเนี่ย
ครับได้ทำส้มอยู่เนาะ
บัวสดๆเลย
สดๆเลย
ครับแห่งดีโอ้ยไว้ก็ปู
โอ้ดีกว่าปูนาอีก
ครับ
ครับ ตัดเป็นสามชิ้น
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมพ่อประมาณนิดๆนี่ใช่ไหม
ครับท่าน
ครับ ป้อนเลยทีเดียว
ครับ
สามก้อน เรียบร้อยหายนะครับเออ
หายแล้วนี่หายเบิดตัวได้ป้อนท่าน
ครับเออ
ทุ่มป้อนมาท่านตาย
ครับครับครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่จะ อ่ารักษาสิวนะครับรู้สึกว่ามันจะรุนแรงนะครับอากาศมันก็ร้อนเกินปีนี้เนาะพ่อกล้องเนาะ
โอ้ย
ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับบ้านเมืองเราดิตอนนี้ นะครับ
นกต่อตายหลาย ของลูกพี่ก็ตายหลาย
อ่า นี่ครับหายแล้วครับนกตัวนี้ ฮะ
โอ้เหยียบตายนี่นี่ก็ได้
ฮะ <laughs> ครับโอ้ตัวนี้ครูขัดขัดขวางขวางยังไงไม่รู้นะครับผม
ว่าจะออก อยู่ป่าบ่มีอ่างนี่มาอยู่กงนี่มีอ่างมาเนี่ย้
โอ ครับสูงสุดกี่คำพ่อ นกตัวนี้
สองคำนี่ละ
นกกูอัก ประมาณสองคำ ครับผมโอ้โหดูไม่หมดครับดูไม่หมดหรอกนกเยอะจริงๆนะครับแต่ว่านกที่ได้อายุจะอยู่โซนนี้ใช่ไหมพ่อ
แม่นเบิดเลยนี่
โอ้ใช่หมดเลย
พุ่น
โอ้
อยู่พุ่นสองตัว
ครับ มาดูเอานะพี่น้องครับแต่ว่า
สามตัวพุ่นตัวนึงอยู่หลังบ้านบักอ่าง
เออจะต้องคุยกับแกให้ถูกคอนะครับเพราะว่าพ่อกล้องนี่เหนียวเหนียวยิ่งกว่านกต่อไอ้ที่ต่อยากๆครับป่าเหนียวเหนียวนี่พ่อกล้องเหนียวกว่าแต่ว่าถ้าคุยถูกคอกันผมว่าไม่ยากครับ อ่าเพราะว่าท่านก็ นั่นอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็ได้อีกครับคอยดูนะทีนี้ ในเป็นสิบอ่ะจะมีกรงใส่ไหมล่ะพ่อทีนี้ <laughs> นกเก่า นกเก่าก็ต้องระบายนะครับไม่ระบายไม่ได้ครับมันเยอะเกินนะครับ อ่ะอ่ะเอาละพี่น้องครับก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับมาแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ต้องมาครับต้องแวะครับไม่แวะมันก็จะคิดถึงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยถึงฤดูกาลต่อนกผมก็จะมาอีกเรื่อยๆครับมาลุยกับทีมงานของพ่อกล้องจานเล็ก ใครอีกนะพ่อ อ่าอาจารย์ใหญ่ทางนั้นน่ะอุ้ย <laughs> อ่านะครับโอ้วันนี้เป็นไรวันนี้
ของตาออด ตาออด ตาออดพอยีดึ
ทั้งหมาจะ หมาก็จะเข้ากรงนกก็ร่วง
พอยีดึง
<laughs> อ่า ชุดนั้นที่เราไปกันวันนั้นเนาะพ่อกล้องเนาะ
ครับ
ครับ
พิมพ์เสียออกมาให้แล้วเด้อล่ะ
อ่ายังดีที่เป็นนกใหม่นะครับถ้าเป็นนกต่อเดี๋ยวโอ้ นะ
พิมพ์เสียออกมาแล้วหลานสาวพิมพ์มาให้แล้วครบแล้ว
โอ้โหทำเสื้อทีมแล้วด้วย
ครับ
ครับ อืมนะครับอ้าวโอเคนะครับผมอ่ามาเยี่ยมแล้วก็หายคิดถึงแล้วครับเดี๋ยวเจอกันแน่ๆละปีนี้มาใหม่ครับผมสายโคกครับสายโคกลุยใหม่ครับปีนี้ <laughs> เอาละครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสาระการเรียนรู้นั้นถ้าเราดูเราฟังแล้วนำไปวิเคราะห์มันก็จะเกิดประโยชน์ครับถ้าดูเฉยๆก็สนุกสนานมันหาไปนะครับแต่ถ้าเรานำไปวิเคราะห์ได้แนวคิดแง่คิด มันก็จะเกิดประโยชน์นำไปใช้กับ
ท่านในไทยน้ำอื่นในไทยน้ำให้
ชีวิตนะครับนะครับหมอพ่อกล้องครับผม ไปก่อนครับพ่อกล้องครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ